สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ เก้า เจ็ด กับ หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ถ้าเจ็ดก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะ หนึ่งก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าไม่ซื้อตามเรา ก็จับเอาเอง สามตัวก็เก้าเจ็ดห้า เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง หกเก้าสาม สามหนึ่งห้า สามหนึ่งเจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ เอาตามที่เราเขียนให้นี่ง่ายดี ต่อไปสามัคคี สามกับหก แปดกับหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกหก หกแปด หกเก้า นะคะ สามหกศูนย์ สามหกเก้า แปดหนึ่งสาม หนึ่งสามห้า แปดหกหนึ่ง หรือจะเป็นสามสามสาม หนึ่งสามสาม ระวังมันมีเบิ้ลเด้อ ศูนย์ศูนย์ หกหก สามสาม อันนี้มีเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็เก้าเก้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ